มาเก็บเห็ดพี่น้อง มื้อนี้มาทางสิขึ้นภูเด้พี่น้อง มื้อนี้สิขึ้นภูขึ้นผา มาหาเก็บเห็ดเผาะ ทีมงานเก่าเฮาล่ะพี่น้อง
ค่ะ
ทีมงานสายลุยเฮาล่ะ มื้อนี้สายลุยตุนก็มา
สายลุยเฮ
มื้อนี้มีตั้งแต่สายลุยพี่น้อง ลุยตุน ลุยพ่วง ลุยน้อย ลุยดาว
ค่ะ มื้อนี้สิลุยหาเห็ดค่ะ รู้สึกว่าเห็ดนี่สิ
มื้อนี้ลุยเด้มื้อนี้ แล้วก็ลุยน้อม
เห็ดนี่สิค่ะ
ตุนท้องไว้พี่น้อง
แต่ว่า
จักสิเป็นจังใด
บ่แม่นเห็ดละโงก
เห็ดเผาะ มื้อนี้เฮามาเก็บเห็ดเผาะ
ลูกน้องมาครับ
จ้า
เอาลูกฮะ ให้ได้เห็ดเด้อ
จ้า ไปพี่น้อง ขึ้นภู ไปย่าง พร้อมแล้วเนาะ
จ้า
พร้อมแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเป็นจังใดสิหมานบ่ ใส่กันลุยตุนอันแนวหาเห็ดเผาะเฮา อันเครื่องมือหาเห็ดเผาะต้องจังซี่เด้พี่น้อง
โอ้ย นี่ จังใดก็อดบอกได้
ต้องแบบนี้ เอ้า ก็ยังบอกอยู่
เตรียมกันมาหาเห็ดเผาะค่ะ
คันเอาจังซี่นี่ผิดสูตรเด้พี่น้อง ต้องขวดไป ตามไปพี่น้อง ขึ้นภู
ค่ะ
ทางพี่พี่น้อง ทางบ้านหานไพวัน บ้านหานไพวันนี่ อำเภอหนองพอกบ่
จ้ะ
อำเภอหนองพอกพี่น้อง ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองพอก เอาเบิ่งเด้อบ้านพี่น้องเอ้ย เบิ่งกำลังเด้อบ้าน เพราะว่าสิปีนภูเด้ อันมื้อนี้เฮามาเก็บเห็ดเผาะพี่น้อง มาเก็บเห็ดเผาะ แต่ว่าเห็นหยังก็เอาเบิดละว่า แต่ว่าหมายถึงว่า มื้อนี้เฮาเน้นเห็ดเผาะ ฝนก็เซาตกหลายมื้อแล้ว มันสิเป็นจังใดบุพี่น้อง เกิดนำอันโขดหิน คือวางสั่นเนาะ ผู้มาเก็บเห็ด มันเป็นจังซี่เด้ตุน มันเป็นจังซี่ แห้งแห้งพี่น้อง หมู่เจ้าอย่าหลงทางเด้อ บ่แม่นบ้าน จ้า เฮาเบิ่งกับมันบ่คือเฮากะ เห็นฮอยเขาเจ้าขวดบ่ตุน มันสิออกอยู่จังซี่เด้นี่ นี่แม่นบ่นี่ พี่น้อง แม่นบ่นี่ บ่แม่น นี่มันสิออกอยู่นำจังสิ เฮามาฮอดแล้ว เฮาต้องเบิ่งซะก่อน มาไกลเด้อพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศดีดี บรรยากาศเทิงภูเทิงผา ผิดแต่ว่าแห้งคักพี่น้อง แห้ง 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 เอา เอา มา นี่ โอ้ สิออกนำสีนี่พี่น้อง
เขาห้วยก็โทรบ่ได้เด้อ บ่เท่าใด
โอ้ย พี่น้อง ดอกกระเจียวก็มี นี่ดอกกระเจียว เสียวดอกกระเจียวได้บาดนี้ คันได้ขึ้นมาแล้ว จ้ะ สับเบิ่งดู สับเบิ่งดูหน่อย จ้ะ เออ เอาสับกันหน่อย อย่าฟ้าวเด้อตุน เออ
โอ้ยเนาะ
นี่พี่น้อง ดอกกระเจียว เท่าแล้วบ่ เอาไปต้มกินกับแจ่ว นี่ดอกหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง นี่พี่น้อง เอามีดอยู่ นี่ พี่น้อง ดอกกระเจียว
โอ้ เป็นตาเห็ดเผาะออกดีอยู่เด้อล่ะ
อีหลอกอีง่อม เอา เฮาก็ไปหาคือเขาเจ้า นี่ โอ้ย ใส่ตุน ใส่ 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 ป๊าด มาดอกงามแต่พี่น้อง
จ้า
ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว นี่ ดอกกระเจียวยังขายแพง อันนี้แซ่บๆ เด้ดอกกระเจียวพี่น้อง
หอมพร้อม
หอม กระเจียวโคก ฮอดตะมาฮอดพี่น้องนี่
ดอกหนึ่งจ้า
โอ้ย
เอามาหลาย
ใส่เลย คือตาดี
จ้า เอาเลยจ้า โอ้ย เป็นไง หลายคักดอก หลายหลาย
โพดโพดพี่น้องโพด ดอกกระเจียวภูพี่น้อง นี่แหละ เอาโลดเฮา เอาโลดพี่น้อง เอาไปต้ม จิ้มน้ำพริก
จ้า ดอกนี้จะมันงาม
ป๊าด ดอกนี่แม่พี่น้อง ป๊าด สะบางงามคักแต่บางเนี่ย
ห้าดอก 20
ห้าดอก 20 ว่าซั่นเขาเจ้าขายอยู่ตลาดพี่น้อง
งามอยู่
นี่ บ่ได้แก่ได้เกออีหยังเด้
ห้าดอก 20 ค่ะ
แม่พี่น้อง ต้มกินกับน้ำพริกแซ่บ บ่มีแนวคือพี่น้อง เอาข้าวเดียวมึงเนี่ย ไปต่อ เฮาก็สิได้ พอได้ต้มมีแล้วมั้งมื้อนี้ คันยามพ้อเห็ดพ้อนี่เพิ่น กล้องเพิ่นส่ายไปส่ายมาฟ้าวซะแล้วพี่น้อง <laughs> ฟ้าวเก็บ ก็เลยใส่ เอา ใส่
เดี๋ยวแบบนี้มันกินได้บ่
เอาได้คือเก่า โอ้ อันนี้มันอีหยังบุนี่ เนาะ ดอกกระเจียวแล้วพวก
แม่น กระเจียวแดง
กระเจียวแดงมันถึงแก่
จ้า มัน
ก็กินได้คือเก่า ป๊าด คืองามแท้พี่น้องเนี่ย ดอกกระเจียวแม่งเนี่ย ดอกงามคักงามแน่แท้พี่น้อง อันนี้เอิ้นดอกกระเจียวขาว ดอกกระเจียวขาวจ้า งามงาม โอ้ย นี่พี่น้อง ดอกงาม อันนี้ก็ดอกกระเจียวพี่น้อง เกิดนำพะลาน ดอกน้อยๆ ดอกติ๊บปี้ เป็นจังใดล่ะบัด จังใดล่ะพี่น้อง โอ้ หมาคือเก่งแท้ คือเก่งแท้ หมาแม่ แล่นจั่นเลย โอ้ย แห้งพี่น้อง แห้ง แห้ง แม่น มาตุนมา นี่เกิดเฉยเลยพวง โอ้ย พี่น้อง เมื่อย เดี๋ยวปีนจะข้าวกันพี่น้อง จ้า ดอกกระเจียวมีตลอดเลยพี่น้องมึงนี่ นี่ พุ่น ทางพุ่นพี่น้องพุ่น พุ่น ป๊าด มีตลอดเลยน้อย มึงเนี่ยพี่น้อง มีทุกสันเลย เดี๋ยวเด้อ เทิงเมื่อยพี่น้องเอ้ย มองเนี่ย มองเนี่ย ดอกงามงามพี่น้อง นี่ ดอกกระเจียวงามๆ นี่ โอ้ย พวงแล้วแต่สิเอาดอกกระเจียวพวง หลายคัก จ้า หลายคัก หลายหลายหลายพี่น้อง มา มา ขึ้นมาเอาดอกกระเจียวเฮา บ่ต้องเอาดอกเห็ด เอาดอกกระเจียวโลดเฮา พี่น้อง เกิดอยู่เทิงภูพี่แม่ เกิดเทิงซอกภูพุ้นพี่น้อง ป๊าด นอกเหนือจากเป้าหมายเด้นี่พี่น้องเอ้ย หลายคักนี่ มา มาตุน จ้า พี่น้อง นี่ พวง มาเอาหลายคัก
ไก่ ไก่เฮาได้พี่น้อยนั่น ไก่ ไก่ เออ เออ
พี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวภู บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้ เห็ดเผาะบ่ทันเกิด แต่ว่าดอกกระเจียวเกิดแล้ว นะ นี่ ใกล้สิได้พอแกงแล้วพี่น้อง ห่วย บ่แม่น ใกล้สิได้พอต้ม ใกล้สิพอหม้อต้มแล้วพี่น้อง
เป็นจังไดเนาะจ้า ขึ้นมาได้แล้ว นั่งพักก่อนเด้อ
อันนี้เป็นชั้นที่สอง ยังมีชั้นที่สามอีกพุ้นพี่น้อง แต่ว่าบ่ขึ้นดอก พอแล้ว เอ้า พี่ดอกหนึ่ง หนีบอยู่มือพี่บ่ได้ให้ โอ้ ยังมีอีกอยู่เด้ พุ้น แต่ว่าเฮาก็มาฮอดซ้ำนี่ละ เฮาก็ได้ เอาสองชั้นซะ แม่น ถ้ามันพันในฮอดยามมันเกิดเนาะตุน แต่เก่ามันสิห้อยคนเชี่ย ไปเบิ่งดอกกระเจียวแดงกันพี่น้อง มีฮอดดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวขาว โอ้ย ดอกกระเจียวแดงสีสันเพิ่นนี่ งามแท้ๆ เด้พี่น้อง สวยงาม ดอกกระเจียวแดงกะแซ่บคือกันเด้ ดอกกระเจียวแดงภู อันนี้ดอกกระเจียวแดงเกิดธรรมชาติพี่น้อง บ่แม่นซุ่มอันนั้นเด้ บ่แม่นซุ่มเขาเจ้าปลูกเด้
สองดอกหนึ่ง
สองดอก แต่ว่ามันอยากแก่เนาะ สองดอกนี่เนาะ แก่ก็กินได้อยู่พี่น้อง
โอ้ คนก็มาขุดก้นคักอยู่เด้อ ที่ขึ้นขึ้นโซ่พี่เว้ย
เขาเจ้าก้นหยัง
ก้นกระดอกกระเจียวที่เขาเจ้าปีนอันนี้มันขึ้น
เออ อันนี้เป็นดอกกระเจียวแดงเนาะแถวนี้เนาะ
จ้า
ข้างล่างเพิ่นเป็นดอกกระเจียวขาวพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็บ่ค่อยมักดอกกระเจียวแดง เขาเจ้าว่ามันสิออกหื้นจักหน่อย แต่ว่าคันอยู่นำภูจั่งซี้บ่หื้นดอกพี่น้อง แซ่บ บัดสุดท้ายแม่นมาเก็บดอกกระเจียวพี่น้อง มาเก็บดอกกระเจียวเทิงภู ภูอันนี้ก็เป็นภูอยู่บ้านหานไพวันพี่น้อง หานไพวันเนี่ยเนาะตุนเนาะ บ้านหานไพวัน อำเภอหนองพอก ตอนแรกว่าสิพากันมาหาเห็ดเผาะล่ะพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเห็ดเผาะออก บาดนี้มันแห้งหลาย เห็ดเผาะบ่ออกก็เลยพากันเก็บดอกกระเจียว ก็สิได้พอต้มอยู่ดอก ป๊าด ดอกนี่แม่พี่น้อง ป๊าด เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ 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 ป๊าด ที่โท ดอกงาม ดอกโก้คักอีหลีเด้พี่น้อง นี่ สุดยอดอีหลี แหม มาดอกงามแต่พี่น้อง เก็บง่ายกว่าเก็บเห็ดอีก มันเหลียวเห็นง่ายพี่น้อง ไป เดี๋ยวจังสิสรุปให้เบิ่งว่าได้หลายปานใดพี่น้อง ขอเวลาเก็บจักหน่อย ดอกไม้ป่าพี่น้อง ดอกกุนล่างพะนะ
ลงก็ลง
นี่ต้นเพิ่น ดอกไม้ป่างามงามพี่น้อง อยู่เทิงภู ดอกขุนล่างพะนะ ผู้เพิ่นรู้บอก แม่นบ่พี่น้องเคยเห็นบ่ ขุนลางนี่ก็อยู่ในนิทานขูลู่นางอัวแหละพี่น้อง เป็นโตร้ายในนิทานขูลู่นางอัว นี่มันอีหยังน้อ นี่ดอกอีหยังกำลังสิเป็น ขึ้นแล้วก็ลงบัดพี่น้อง ลงภู เอา พ้อดอกกระเจียวอีกแล้วพี่น้อง นี่เด้ ขาขึ้นก็ได้ ขาลงก็ได้ เออ ได้เฉยละ นี่ ดอกกระเจียวแดง ใส่
กระเจียวแดง
กระเจียวแดงพี่น้อง
เออ
ต้มแล้ว
โอ้ย ดอกนี่
เป็นได ดอกเฒ่าแล้วบ่ โอ้ย พี่น้อง นี่ มันก็พยายามสิเกิด ดอกกระเจียวแดง โอ้ย นั่นก็แก่แล้วพวงนั่น เนาะ เอาดอกนี่เจ้าก็บ่เห็นพวงอ่อนๆ อยู่นี่พวง นี่
โอ้ย บ่เห็นสีขาวหรือสีแดง
บ่เห็น สีขาว สีขาวแบบงามพร้อมเด้อพวง แบบใหม่ๆ ตุ้มๆ โกโก้อยู่ สวย โอ้ย นี่พวง เจ้าเห็นแล้วบ่ดอกนี่ โอ้ยล่ะพี่น้อง
เห็นแต่ข้างหลังนี่ดี หนูว่ามันเฒ่า หนูบอก
พี่น้อง ตัดก่อนเนาะ ดอกกระเจียวแดง งามพี่น้อง